เขาไปไหนกัน
วันนี้วันเกิดพ่อไง นานๆที น้องฟิวจะได้นั่งกับพ่อนะ เพราะทุกวันอ่ะพ่อต้องไปส่งพี่ฟิล์มใช่ไหม
ใช่แต่ว่าวันนี้เป็นหยุดไง
หยุดอ่านหนังสือสอบ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
นี่เขานั่งนิ่ง
ดูหน้า ดูหน้าคนเด็ได้นั่งกับพ่อที่พ่อไปส่ง
อันนี้ก็เร็วไปนะแม่ พ่ออยู่ไหน
ไม่เมื่อกี้รถ อ๋อ มีนักเลงด้วยครับ <laughs> แล้ว
ไม่มีใครสนใจคุณเลย
เอากระเป๋าไว้นู่น วันนี้นะครับวันเกิดพ่อนะครับยี่สิบสามกุมภานะครับก็ครบ สี่สิบขวบ
ยังจะขวบอยู่นะคะ
นะครับวันนี้ก็ตื่นเช้ามากนะวันนี้เรามาใส่บาตรกันใช่ไหมพี่ฟิล์มนะครับเดี๋ยวดูกัน
ใช่
นะ
แม่ค่ะวันนี้วันเกิดใคร
วันเกิดพ่อฐานะคะ
อายุกี่ขวบคะ
สี่สิบ
นี่ค่ะแบบเคร่งเครียดมากเลขสี่แล้วเหรอ
เป็นสี่แล้ว
เลขสี่แล้ว
พ่อก็ยังแบบว่ายังหล่ออยู่เลย นะ
เฮ้ยพูดงั้นเนี่ย
เขินละสิ
เดี๋ยวไม่เขินนะไม่เขินมันเป็นเรื่องจริงครับ เดี๋ยวมาใส่บาตรกันนะครับวันนี้วันเกิดนะครับ
อ่ะแม่จับด้วยแม่จับพี่ฟิล์มไว้ด้วย พี่ฟิล์มเป็นนักกล้องนะคะแต่แม่ก็ช่วยจับมือไว้ ได้บุญด้วยกันใช่ไหม
ขอเดชะ ปรารถนาสิ่งใด สิ่งใดไม่สิ่งใด ไม่มี
<laughs>
ดวงแก้วข้าพเจ้าดวงดาว สาธุเป็นธรรมดาที่สูง
เออลูกออสข้างบนน่ะ พ่อ พ่อ ตัวมันแดงมาก พูดแล้วบอก ออกไปแล้ว
ดีครับ รู้สึกดี
แม่แม่จับมือพี่ฟิล์มไปด้วยนะ
อภิวาทานสีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
เดี๋ยวรออีกองค์นึงนะครับ วันนี้ใส่บาตรสามองค์นะครับ
เหลืออีกองค์หนึ่ง
ใช่
คือจากเมื่อกี้มืดๆตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่าง
ใช่
ดูหน้าพ่อก็ยังแบบนิ่งมาก
เพิ่งตื่น
แหมสดใสครับ สี่สิบหน้ายังกับยี่สิบอ่ะ
อ่า
โอ้โห เมื่อกี้ไม่ทำหน้าใหม่สิ
อ๋อ
เหนียงออก
วิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ครบแล้วสามองค์
เดี๋ยวแม่กวดน้ำหน่อย
วันเกิดพ่อพ่อไปบวชสิ
ยาว
เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่บาตรครบสามองค์แล้วนะครับ เดี๋ยวมากรวดน้ำกันครับ
เอาไป บาท เอา เมา เมาหรือเปล่าวันนี้อะไรลูกเหรอ ใส่ต้นไม้
นะครับ วันนี้ก็ทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ตามหาเค้กนะครับ แล้วก็เผาเค้กกันวันนี้นะครับ เราพ้นหน่อยนะ
มีของขวัญด้วย
มีของขวัญด้วยอ่ะ
จ้า
แกล้งเขาไปเยอะครับ งานนี้ไม่รู้จะโดนแกล้งหรือเปล่านะครับ โอ <laughs> เคบ๊ายบาย
อ่า บ๊ายบาย